เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมจำลองระบบสุริยะอีกแล้วนะครับ ก็คือ Solar Smash นั่นเอง มีอัปเดตเข้ามานะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอัปเดตอันไหน อันนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นอันนี้นะ ใช่ไหม ดาวเทียมฮะ ไม่น่าใช่ อ้อจริงด้วย ดาวเทียม ดาวเทียม มันต้องมีระบบป้องกันปะแล้วก็เอเลี่ยนบุกโลก ปลดล็อก ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อยู่ไหน อันนี้ล่ะ โอ้โห ตีไปเยอะ ตีไปเยอะ <coughs> ระบบสุริยะ ระบบโซน นี่เหรอ อ๋อ ปก ปลดล็อก ยู เอฟ โอ อ่า เอา ยู เอฟ โอ ไปเยือนดิ ยังไง พุ่งชนเหรอ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ มันไม่พุ่งชน มันยิงเลย เลเซอร์ อ้าว เรียบร้อย แล้วก็หายไป แค่นี้ วันนี้ผมจะลองมาทำโลกแบนดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ก็เคยไปดูช่องพี่นั่นมาก่อน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ระบบที่ไม่รู้จักโลกแห่งผี มันมีโลกแห่งผีด้วยเหรอ นี่คือโลกใหม่ น่าจะเป็นโลกที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ โลกแห่งผี คือมันไม่มีรูปร่างใช่ไหมโลกแห่งผีเนี่ยใช่ไหมโอ้โลกแห่งผีจริงด้วย ของจริง <coughs> ลอง ลองเลเซอร์มันทุกอย่างท่านผู้ชม อุกกาบาตพุ่งชน โอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเคราะห์น้อย พุ่งชน ไม่เป็นไรเช่นเคยครับ ดวงจันทร์ พุ่งชน ดวงจันทร์ไม่เป็นไร โอ้ย ไม่ใช่ โลกไม่เป็นไรครับ แต่ว่าดวงจันทร์แตกไปเรียบร้อยละ มันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ปะเดี๋ยวก่อน เอา black hole หลุดไปดิ หลุดซะ ที่จริงมันมีหลุมขาวด้วยนะ ไอ้หลุมลำนี่มันทำลายใช่ไหม แต่ว่าหลุมขาวมันจะช่วยแบบซ่อมแซมให้ ฟ้าฝ่าอัศนีร้อย ทำโลกแบนไม่สำเร็จนะครับ ก็ต้องมาทำลาย โอ้ยเรียบร้อย โอเค เราทำลายโลกแห่งผีเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโลกอะไร โลกแห่งผีเราเล่นไปละ อืม น่าจะมีด่านใหม่อีกนะ ผมว่าดาวเคราะห์พลูโต ดาวเนปจูน ดาวมามาฤตยู ดาวเสาร์ อุ้ย พาเทน ดาวเคราะห์ทะเลทรายเหรอ อาโพ อาโพไร อันนี้โลกมีชีวิต โลกน้ำแข็ง ฮาเดส ดาวเคราะห์ภาคพื้นดิน น่าจะเป็นดาวเคราะห์ที่เพิ่งถูกค้นพบในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ก็คือตอนนี้นี่แหละ อ้อยขนมหวานคืออะไรอะ ว้าว ใหญ่มาเริ่มเทิมเลย อ้อยขนมขนมหวานอยู่ในอวกาศนะครับ ยิงไปดิ โอ้ ยิงไป ดีไซน์ ยิงไปให้หมดเรียบร้อย ยิง เอาเรื่อยๆ ดีไซน์ โอ้โห อัน อันนี้มันนิวเคลียร์นี่ว่า อุ้ย เอาเรื่องจัด อ้อยขนมหวาน โอเค ผมจะทิ้งท้ายด้วยการ ไปตบโลกแห่งผีอีกครั้งหนึ่ง โลกแห่งผี โลกแห่งผีปะทะปะทะกับ อ่ะ ตัวอวตารแล้วกัน มือยังไม่ต้อง ตัวอวตารโจมตีเลย อุ้ย นี่ โอ้โห เรียบร้อย เจอตัวอวตารของเราไป แล้วก็ขอควบคุมด้วยมือ ขอควบคุมด้วยมือ นี่ เอาอีก เอาอีก ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อย บังคับ บังคับทิศทาง โอ้ยเอ้ย ไม่ได้ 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 โอ้ย เอาละ มาชี้ป่าดีกว่าโจมตีมันลูก สวย มาชี้ป่า ชี้ป่าดียิงเลเซอร์ ผ่านละ ลองระบบ อ่า ระเบิดซูเปอร์โนวาของโลกแห่งผีดูไหม อืม เดี๋ยวนะครับ เลเซอร์ ทดลองต่างๆ พวกนี้ก็น่าจะไปละ เพราะว่าเกมนี้มันนานๆทีมันถึงจะมีอัปเดตขึ้นมานะครับ เลเซอร์ไม่สามารถทำอะไรได้นะ มันจะสามารถฟื้นฟูได้เร็วมาก สงสัยมันเป็นอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนข้าวมันไก่ตอน อืม โอเคระเบิด <laughs> ระเบิดซูเปอร์โนวาเรียบร้อย โลกแห่งผีโดนไปด้วยไหม โดนรังสีคอสมิกจากเรียบร้อย โดนไปด้วยนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีอัปเดตใหม่